สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้ก็มาอยู่กับHom_Huayaiนะครับก็ ไม่ได้มาลงคลิปซะนานเลยวันนี้ก็มีอัปเดตใหญ่เข้ามานะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวอาวุธใหม่ก่อนนะไม่ใช่อาวุธใหม่อาวุธบวก5บวก4ก่อนนะครับแต่ว่าบวก5บวก4เนี่ยมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์เดียวกันแต่บวก5เนี่ยเอฟเฟกต์ แต่ละเอฟเฟกต์อ่ะอย่างเช่นค้อนเงี้ยที่ผมถืออยู่อ่ะมันก็จะเพิ่มโอกาสติดสายฟ้ามากขึ้นนะแล้วก็ติดมึนมากขึ้นอะไรนะครับ แต่ละอาวุธเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมจะมารีวิวเอฟเฟกต์ของเจ้าค้อนสายฟ้านี้ก่อนนะครับเพื่อ ให้ทุกคนได้ดูว่า อาวุธชิ้นนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอาวุธอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงตามมาที่หลังนะครับก็รอติดตามได้เลยเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยเนี่ยผมจะให้ดูในส่วนของ การติดมึนของอาวุธชิ้นนี้นะครับ นะว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับผม ก็สังเกตได้ว่าผมจะให้เขาตีเรื่อยๆนะตีเรื่อยๆจนกว่าจะติดมึนเดี๋ยวผมจะก่อน นะครับ นี่ครับก็อาการของติดมึนติดแล้วพี่ติดมึนนะครับมันก็จะทำให้เราอ่ะติดมึนอย่างนี้นะ เมื่อกี้เลยหน้าจอสายไปมาอะไรเงี้ยมึนเมานะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสทำให้หลุดคลิกขวาด้วยนะครับ หลุดคลิกขวาปุ๊บเนี่ยเราก็จะอีโมนะครับส่วนเอฟเฟกต์ต่อไปของเจ้าค้อนเนี่ยครับก็จะเป็นสายฟ้านะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นสายฟ้ายังไงครับ
ไม่พอเดี๋ยวพี่กดที่ขวาค้างไว้แล้วเตรียมฮิวเลือดรัวๆนะ นะครับ
นี่ครับแล้วก็จะเป็นอีโมได้เลย นะก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะเป็นอีโมได้เลยนะครับสายฟ้าตกลงมาเราพร้อมสายฟ้าไม่ สายฟ้าฟ้านะครับผมก็เป็นอีโมอย่างที่เห็นเลยครับ เรามันจะเหมือนเป็นท่านั้นใช่ไหมหมุน360องศานะครับพร้อมสายฟ้าผ่าฟาดลงมานะครับผมขออภัยด้วยพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็พร้อมกับการอีโมเลยครับถ้าเราล็อกตัวเขายังไงเนี่ยก็คืออีโม100อยู่แล้วครับ ก็ เนี่ยสำหรับอาวุธใหม่ก็มีประมาณเท่านี้ครับเอฟเฟกต์นะครับผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปให้ดูเรื่องของการเล่นไฮไลท์หรือว่าเล่นประจำต่างๆนะครับว่ามันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการติดเอฟเฟกต์นี้นะครับผม เรียบร้อยฟ้าผ่าใส่เลย ปังตายเลย เรียบร้อยน้อง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าคนไทยไม่รักกันจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
อ๋อ ไอ้น้องทิกแท็กคิกแคลกโอละเวงพิกซีดแบ็กชีดแพ็กคนละเชงโกเอกอไก่เดขอไข่ในกางเกงเวงสอกกอกแปดซีดแบ็กโอละเวงชิดแบบพับกูดิพับจูเดพูลเวสซีซาบีคักกิเดคูลซีดเดแบบพีเซกิเดดูดิฟิตปีแพ็กชิดดัดเดกลูลเชแบบพาวพีเซเดดชิดพีเซว่าบาไชนีส เพื่อดาพีเซซีเซนามาพอโพเลลามันนอไปลิสออนชอยหลังที่หนังชิงชังหลังมีหนองชองหลังหลังชี้หนองชังชิกชังชายลายน้อยชอยจอยถอยหลังหลังหักชังหลักมีหนังฉักปังปอนและปันและปังปักปักช้ำไหลหลังถอยหลังปังฉักหัวชื่อองเชอพองมาลองชองเลยลองเลยลองบองไปลองมาลองลีบลีบลองปากไม่นีกันลอง ลองมังนาไปลีบกระดอง สองดิงดาไปดีกระเด้งเซ็งไม่ดิ้งกระเด้งเซ็งไม่นิ่งกระเล่งบงบงโซมันลิงกระซิบเซมาเลมบอมันลองมันนองชอบมันดิสเดดพูดพิเศษนั่นเก็บโพสอินสตาแกรมเฟซบุ๊กอินสตาแกรมไอจีอินสตาแกรมไอจีออนเลเพนไปพีสิบคริปา
ไม่ต้องตั้งหรอกไม่ต้องตั้ง ปัง
ไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับ TikTok มหาชนโพลิส
ปัง
เขาว่าน้ำขึ้นมันให้รีบตัก แต่ว่าน้ำหมักต้องป้าเชงทำไมหมาตื่นมันเลยรีบกัด
ปัง
ก็มึงไปขยับหนวดมันเอง ไอ้น้องคิโก้เลยมันโนซิป ซิกคิโก้นะมันโนชิก
ปัง
ลางบิโก้เลยมันโนชิปสบิกดิดโดเลยมันโลวีกอ่ะช้างนะมันร้องแปนแปนแต่ว่าแลมโบมันร้องเนี่ย น้องปิดปัดลิบซัดนิดโก้มิเนปิซัดบิดฮัตนิดโมวิลคัมบีแบบซีดิกาโดโตโยต้าซูบารุวีคาโล
ปัง ตายอู้ อ่อนว่าอู้
โซ
ตัวกูมันหนักอะไร
ปัง